สวัสดีครับ วันนี้จะสอนออกแบบ portfolio นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ตัวอย่างที่เห็นนะครับก็คือ ปกที่เราจะทำในวันนี้กันนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีรูปถ่ายนะครับ แล้วก็ข้อมูลติดต่อ QR code แล้วก็โลโก้ของหน่วยงานของเรานะครับ ในการที่จะทำ portfolio หรือแฟ้มสะสมงานนะครับเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไฟล์ New นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน2020 นะครับ ทีนี้รูปแบบของเอกสารที่เราจะใช้เป็นแบบปริ้นนะครับ แล้วก็ A4 นะครับ แนวตั้ง ความละเอียด resolution นะครับ ก็เอาประมาณ 150 พอนะครับ ถ้าเยอะไปคอมเราจะช้านะครับ Color Mode สีที่เราใช้นะครับ ถ้าเราไปปริ้นก็เป็น CMYK นะครับ เสร็จแล้วกด Create นะครับ จะเป็นขนาดกระดาษ A4 นะครับเริ่มต้นนะครับ เราก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน เอาไว้ใส่ เป็นกรอบรูปนะครับ ก็ไปที่ นะครับ เครื่องมือ นะครับ Toolbar ตรงนี้ เราก็เลือกเป็น Rounded Rectangle นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วาดนะครับ วาด กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ในแป้นพิมพ์เพื่อให้ได้ขนาดสี่เหลี่ยมที่ ได้สัดส่วนนะครับ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็ปล่อย นะครับ ส่วนสีเรามาปรับสีทีหลังได้ตรงนี้นะครับ ก็กดเลือกสีที่ต้องการ โอเคครับ สมมติเอาสี เดียวกับแบบเลยนะครับ ส่วนกรอบเดี๋ยวเราไม่ใส่กรอบแล้วกันนะครับ ก็เส้นกรอบนะครับ ก็ไม่เอากดกากบาทตรงนี้ ทีนี้ ความโค้งของมุมนะครับ ก็เพิ่มได้ โดยเราเพิ่มขนาดอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเอาเมาส์ชี้ แล้วก็ลาก นะครับ ตามต้องการ สมมติผมเอาประมาณนี้นะครับ ได้แล้ว ทีนี้ ขนาด ตัวสี่เหลี่ยมเราจะทำให้มันเอียงนิดนึงนะครับ วิธีการคือเปลี่ยนเป็นเครื่องมือนะครับ Move tool คลิก แล้วก็เลือก layer ที่เราต้องการ นะครับ เปลี่ยน เสร็จแล้ว กด นะครับ show transform control นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ คลิก นะครับ เอาเมาส์มาชี้ให้มันเป็นลักษณะ ลูกศรโค้งแบบนี้นะครับ คลิกแล้วก็กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หมุน ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกข้างบนนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้ว ทีนี้ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับเราก็ คัดลอกรูปของรูปสี่เหลี่ยมทำยังไงนะครับกด Shift กด Alternate ค้างไว้ในแป้นพิมพ์นะครับหรือ กด ที่ layer ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ลากแล้วมาปล่อย นะครับ ก็จะได้การ Copy Layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับเราก็เลื่อนออกเห็นไหมครับก็ไปวางไว้ตรงนี้อันนึงเสร็จแล้วก็ Copy อีกนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งที่บอกนะครับกด Alternate ในแป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับเมาส์เราจะขึ้นลูกศรแบบนี้สีดำกับสีขาวซ้อนกัน คลิก layer หรือวัตถุที่เราต้องการลากออกมาเห็นไหมครับจะได้เป็นการ Copy อีกอันหนึ่งขึ้นมา โอเคครับ ทีนี้ขนาดตัวนี้อันนี้คือกรอบในการใส่รูปเนาะถ้ามันเล็กไปเราก็ขยายใหญ่ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เราก็จะ Copy รูปอีกอันหนึ่งนะครับรูปสี่เหลี่ยมเนี้ยอีกอันนะครับกด Alternate ค้างไว้คลิกแล้วก็ลากออกมาก็ได้ ทีนี้การปรับรูปเนี่ย เราจะเห็นว่า นะครับดูตัวอย่างเนาะจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีพื้นที่แต่ว่าเส้นกรอบสีฟ้าเนาะแล้วก็มาที่รูปร่างของเรานะครับการจะปรับรูปร่างเราก็เปลี่ยนเป็น พอคลิกที่รูปร่างที่เราต้องการเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ rectangle นะครับข้างบนเห็นไหมครับข้างบนเราก็เปลี่ยนได้เลยอันนี้ไม่มีพื้นที่ นะครับเส้นเอาเป็นเส้นสีฟ้า ขนาดใหญ่เกินไปเราก็ลดลงเล็กๆโอเคครับถ้ามันรูปร่างมันใหญ่เกินไปเราก็ย่อลงนะครับทีนี้การจัดเรียงจะเห็นว่ารูปนี้อยู่ข้างบนนะครับหรืออยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับแล้วก็เอาสมมุติเราต้องการเอาไปไว้ด้านหลังนะครับเราก็เลื่อน layer ตรงนี้ลงมาด้านล่าง โอเคครับขนาดมันใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือ move เนาะ เห็นไหมครับ สังเกตว่าเราติ๊กถูกตรงนี้ show transform control นะครับจะมี ตัวสี่เหลี่ยม control รอบๆรูปนะครับแล้วก็ลากแล้วกด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ได้สัดส่วนที่เราต้องการ สัดส่วนจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ สมมติ ผมมาวางไว้นี่นะรูปหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาไว้ ทำไม เลือก layer ที่เราต้องการนะจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนโอเคครับผมจะก๊อปมาอีกอันหนึงกด Ctrl กด Alternate ค้างไว้ ใช้เมาส์คลิกลากลงมา ได้ไหม ได้ละ กดผิดด้วยกดย้อนกลับนะครับ Edit Undo โอเคครับเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งสิ รูปนี้เนาะ เอาก๊อปง่ายๆเลยนะครับลาก layer ตัวนี้ลงมา Copy ด้านล่าง จบ นะครับแล้วก็ลากลงมา หาตำแหน่งที่เราต้องการสมมติเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ย่อหน่อยมันใหญ่เกินไป ใช่ไหมครับกดเครื่องหมายถูก ก็ปรับตำแหน่ง สมมติเอาไว้ตรงนี้อันนึง ก็ก๊อปมาอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงจะให้มีสีข้างในนะครับก็กลับมาที่ layer ที่เราต้องการเนาะคือรูปนี้ผมจะทำให้มันมีสีข้างใน เส้นกรอบจะไม่มีเนาะก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Rectangle นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสี ฟ้าอ่อนๆหน่อย ตรงนี้ไม่เอาเส้นกรอบ เห็นไหมครับ ทีนี้ เราอยากให้มันจางๆหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เลือกลงมาด้านหลังสุดแล้วก็ปรับ opacity เนาะอันนี้ layer ของรูปร่างที่มีสีพื้นที่ข้างในสีฟ้านี้นะ ทีนี้เราจะปรับให้มันจางลงนะครับก็ปรับ opacity ลง ประมาณนี้แล้วก็หาตำแหน่งที่เราต้องการ สมมติ ผมจะวางไว้นี่เนาะ ได้แล้วรูปร่างอันนี้ถ้ามันเล็กไปขยายใหญ่ขึ้นหน่อย นะครับ รูปนี้ นะครับถ้าใครไม่ชัวร์ก็มาดูตรงนี้ ย้ายตำแหน่งหน่อยให้มันพอดี เวลาจับมันจับยากเนาะนะครับค่อยๆจับดู ทีนี้รูปร่างตกแต่งอีกหน่อยน้อยไปนะครับผมก็ตกแต่งแล้วก็ Copy ลงมาอีกสักอันนึง วางไว้ตรงนี้ เอาไว้ด้านหลังด้วยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็เป็นการเอาไว้ด้านหลัง ประมาณนี้ เห็นไหมครับเสร็จแล้วง่ายนิดเดียวการตกแต่งทีนี้เราก็ใส่ข้อความใส่ วัตถุเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นโลโก้เอาโลโก้มาใส่เนาะ นะครับโลโก้ ทำไว้แล้วนะ โอเคนะครับโลโก้ เนี่ยเอามาใส่ ลืมนะครับถ้าเผื่อใครทำไม่เป็นเนาะไปที่ไฟล์ นะครับ Paste นะครับ แล้วก็เลือกวัตถุที่เราต้องการกด Paste นะครับ แล้วก็ เลือกที่วางเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก เห็นไหมครับได้แล้วทีนี้ เราจะเอารูปของ รูปตัวเองนะครับที่เอาไว้โชว์บนหน้าปกนี่แหละเอาเข้ามานะครับก็ไปที่ สมมุติผมจะวางไว้ภายในรูปร่างนี้เนาะเราก็เลือก รูปร่างนี้เลยนะครับง่ายๆเลือกรูปร่างนี้เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ Paste นะครับเพื่อเลือกรูปสมมติเอารูปนี้ Paste เสร็จแล้วรูปก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะครับวางตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก ปั๊บ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่ารูปร่างตรงนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวรูปภาพของเรา เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับพออยู่ในตำแหน่งตรงนี้แล้วให้เราคลิกขวาที่รูปภาพของเราเนี่ย layer รูปภาพของเราคลิกขวาจะมีคำว่า create clipping mask เห็นไหมครับ รูปนั้นก็จะ ไปอยู่ภายในรูปร่างที่เรา ทำขึ้นตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วตกแต่ง นะครับ ตกแต่งเพิ่มกรอบหน่อยของรูปร่างนะครับ เพิ่มกรอบหน่อย นะครับ แล้วก็ตกแต่งเงานะครับ ก็คลิกที่ layer รูปร่างนี่แหละ เสร็จแล้วไปที่ Effect นะครับ แล้วก็เลือกที่ Inner Shadow นะครับ จะมีเงาเข้าไปข้างในตัวรูปร่าง สมมติเอาประมาณนี้ เสร็จแล้วอยากได้กรอบไหม กรอบสีฟ้าสักหน่อย อย่างนี้นะครับ กรอบสีฟ้าเสร็จแล้วขนาด ใหญ่ไหมนะครับ กดเสร็จแล้วกดโอเค สมมติเลือกตำแหน่งที่ถูกต้อง เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ใส่ข้อความง่ายๆนะครับ ใส่ข้อความก็ไปที่ตัว T หรือ Type Tool นี่แหละนะครับ กดเลือก เสร็จแล้วเปลี่ยนสี จะเอาสีอะไร ผมเอาสีนี้ ฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ที่ต้องการ คลิกลงไป พิมพ์ข้อความนะครับ portfolio นะครับ ขนาดเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอเค ประมาณนี้ ทีนี้พอขนาดใหญ่เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ move นะครับ เลือกตำแหน่งที่เราต้องการ โอเค ก็มาอีกอันทำยังไงครับ กด alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกลากลงมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Type Tool เหมือนเดิม คลิกลงไป เปลี่ยนเป็น ภาษาไทยหน่อย แฟ้มสะสมผลงาน แล้วกันขนาดมันใหญ่เกินไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ คลิกครอบนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ อันนี้เล็กไปนะครับ สัก 60ดิ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ใช้ move tool นะครับ เลือกตำแหน่งที่เราต้องการ ได้แล้ว เราจะก๊อปข้อความมาอีกนะครับ ก็กด alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากข้อความนี้ลงมา อาจจะใส่ชื่อเราตรงนี้นะครับ นาย Computer Fun นะครับ ขนาดเล็กใหญ่ไปแล้วก็ เลือกทั้งหมดโดยการคลิก 3 1 2 3 นะครับ เลือกทั้งหมดง่ายๆ คลิก 3 ครั้ง แล้วก็ปรับขนาดตัวหนังสือ เอาใหม่ที่ คอมอาจจะช้านะครับ กด cancel ก่อน ผมสร้างอะไรลงขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ลบออก โอเค ครอบเสร็จแล้ว ลดขนาดเหลือ 36 โอเค ประมาณนี้ เลือกตำแหน่งก็ move นะครับ เลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ก๊อปมาอีกนะครับ คัดลอกมาอีก ก็เป็นอันนี้จะเป็นชื่อหน่วยงานก็ได้ โรงเรียน Computer Fun อำเภอ เมือง จังหวัด ขอนแก่น โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เลือกตำแหน่งที่เราต้องการ เห็นไหมครับ เพิ่มเส้นตรงนี้ ก็ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ วาดเส้นไปตรงนี้ ง่ายๆ แล้วก็ move tool นะครับ เลื่อนตำแหน่งไปตามที่เราต้องการ เป็นอันเสร็จนะครับ ง่ายไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลย อยู่ที่เทคนิคการวางวัตถุ แล้วก็การตกแต่ง layer นิดหน่อยนะครับ ตัวอย่างคืออันนี้ เนาะพอทำจริง ได้นี่ โอเคครับ ก็ จบแล้วครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สวัสดีครับ